บอกใครครับ
บอกพี่แพรรี่ครับ
เออ
ชนะชนะสุด
เออ
ชนะ นี่โครงการ
คือโครงการแพรรี่ชนะเลิศนะครับได้เกิดขึ้นแล้วนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะตอนตอนนี้หนึ่ง
อ่า
อืมหวานไหม
หวานมาก
อืมสู้สู้แบบความหวานของเราไม่ได้
อร่อยไหม
เอ
อ่ะ
อ้าว
อ
แล้วเวลากิน
อิ่มแล้ว
นี่อุ้ยนี่เอ้ย
อ่านี่ละ
นี่เอออ่ะโอ้
อ
ยื
ม
เขาอยากกินอย่างอื่นแล้วโอ้ยทุกคนก็ใช้ช้อนเดียวกันเลย
เฮ้ยเป็นอะไรอ่ะ เออ
เขาใช้ช้อนด้วยกันนะ
ชอบจริงๆครับเรื่องคอลลาเจนอย่างเงี้ยผมชอบ
อร่อยจริงค่ะ
มากๆเลย
อันนี้เป็นจ้า
คอลลาเจนชอบจริงๆแล้วคนนี้ชอบจริงๆไหม
จ้า
ชอบจริงครับ
เอ้ยนะครับกูต้า
ตอนนี้จะทำยังไง
แล้วน้องบอดเขาง้อแบบอุ้ยฉันเป็นพี่แพรรี่ฉันเขิน
เออ
เออ
แต่ช่วงนั้นเขาก็เล่นตัวนะครับ
ขอสัมภาษณ์หน่อยนะพิธีกรตอนนั้นน่ะเรารู้สึกยังไงว่าการง้อครั้งนี้ว่าเขาจะกลับมาไหมหรือเขาจะเหมือนเดิมหรือเปล่าเรามีการหวั่นใจไหม
อ่า อ่ะที่ฟอร์ดง้อใช่ไหมครับตอนตอนที่ง้อพี่แพรรี่อ่ะจริงๆแบบฟอร์ดง้อไปหลายรอบ
เออ
กับความรักครั้งใหม่ในครั้งนี้
เออ
มันคืออะไรครับ
ความรักครั้งใหม่แต่หน้าเดิม
ใช่ใช่ความรักครั้งใหม่คนเดิมคืออะไรครับ
มันมันก็มันมันก็เป็นการรู้สึกเหมือนว่าเราเคยคบกันมาแล้วเนาะเราก็บางส่วนอ่ะไม่ได้บางส่วนที่หลายๆส่วนมันก็จะเป็นเรื่องที่เราอ่ะรู้กันอยู่แล้วอย่างที่หนูเคยพูดในรายการก่อนหนูก็บอกว่าแค่มองตาก็รู้ใจ
ครับผม อืม
เพราะว่าคนมันเคยเป็นแฟนกันมันก็รู้มันก็มีแค่บางเรื่องเท่านั้นที่เราปรับ
อ่าใช่ครับที่ต้องปรับนิดหน่อย
ฉะนั้นก็ในช่วงที่เราห่างกันเหมือนว่าในช่วงที่เราห่างกันไปมันก็เป็นการที่เราทั้งคู่ก็ไปไปทบทวนอะไรบางอย่างเนาะไปทบทวนอะไรบางอย่างที่ที่ที่เรารู้สึกว่าอ่ะถ้าตอนนั้นมีเรื่องที่เราคุยกันไม่ได้เราต้องเราแยกกันก่อนแล้วเราก็ไปทบทวนแล้วกันแต่ถ้า
ครับ อืม
อ่า
วันหนึ่งเรารู้สึกว่าเรายังอยากมีกันและกันอยู่เราก็แก้ไขในส่วนนั้นแล้วกันแล้วก็ถอยคนละครึ่งทาง
แล้วก็กลับมาใหม่
ครับ
แล้วก็กลับมาเจอกันใหม่
ครับ
เออ
นั่นหมายความว่าคุณกำลังบอกผมนะครับคุณผู้ชมครับว่าการที่คุณแยกกันเนี่ยทำให้คุณได้เรียนรู้หัวใจของกันและกัน
ค่ะ
อ่า
และการที่วันนี้การกลับมาครั้งใหม่ก็ทำให้คุณรู้แล้วว่า
ค่ะ
ใครคือคนสำคัญใครคนที่ใช่โดยเฉพาะเราอ่ะเห็นน้องฟอร์ดเนี่ย
อืม
ช่วงห่างกันเนี่ยเหมือนพยายามง้อพยายามตามพยายามเข้ามา
อืม
ครับผม
ดูไลฟ์สดเขาพยายามมาขึ้นคู่พยายามทุกสิ่งทุกอย่าง
อ่า อ่า
พูดดีพูดดีมากค่ะพูดดีมากเออ
แล้วว่า เออเออพยายามแล้วเขาก็
อยากรู้ว่าทำทำไม
อ่าอ่าอ่า
เออทำทำไมเนี่ยเขาก็อยากรู้ตอนนั้นผมถามถามพิธีกรขออนุญาตเป็นคนถามว่า
ครับผมพี่ชงมาขนาดนี้แล้ว
ทำอย่างนั้นอะเพราะอะไร
เออทำอะไรครับทำทำไมคะ
เอาจริงๆจริงๆตอนที่ห่างกันนะครับผมก็ยังรู้สึกว่ายังก็ยังคิดถึงอยู่นะครับทีเนี้ย
ครับ
แค่คิดถึงเหรอ
เอาก็ยังรักนั่นแหละ
เอ
เอ้
เอ้ย
ย
อ
อย่าอย่าอย่า
นี่รายการอะไรวะเนี่ย
ก็ก็ช่วงที่ห่างกันใช่ไหมครับก็ยังรู้สึกเออยังคิดถึงอยู่แต่จริงๆใจผมอ่ะมันก็ยังรู้สึกแบบ
โอเคโอเค อืมอืมอืม
ครับผม
เออไม่ค่อย happy ครับคุณครูก็ทักอยู่ว่าแบบเออเหมือนแบบโทรมขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ happy ก็คือแบบไม่ค่อยมีความสุขครับ
เออ อะไรไม่ happy ก็คืออ๋อ
อ๋อมาถึงครูที่ที่สถาบัน
ไม่ joy ไม่ joy
ใช่ครับใช่ครับแล้ว
เรา ก็บอกว่าทำไมน้องไม่มีความสุข
อ่าดูหมองด้วยอย่างเงี้ยครับ
ดูมองเหมือนที่ตอนอยู่กับเขาตอนนั้นเรามีความสุขเราดูสดชื่น
แต่ ใช่ครับแต่ตอนนั้นผมดูแบบซึมๆจริงๆ
ค่ะ
เออจริงจริง
นะครับอ่า
เออเออเออ
ครับคือตอนนั้นก็บอกว่าในฐานะแบบว่าประชาชนคนหนึ่งที่ติดตามทั้งคู่เรารู้สึกว่าเหมือนเหมือนฟอร์ดเองไม่ได้มีความสุขไม่ happy เหมือนเครียดเหมือนมีอะไรในใจที่มันอึดอัดว่าที่มันจะต้องแบบเหมือนเราก็ดำเนินชีวิตแต่ชีวิตเราไม่มีความสุขตอนนั้นคือเราก็มีความสุขตอนที่เขาเดินออกจากชีวิตเรา
อ่าครับผม อ่าครับ ใช่ครับ ตอนที่เขา <laughs> ตอนที่เขามีใหม่
เฮ้ย
แรงมาก
โอ้ย เนี่ย
จะร้องไห้หรือเปล่า
คุณดูเขาหึงคุณเนี่ยยังไงอะ
อ่ะเดี๋ยวจะร้องไห้
ยังไงเนี่ยคุณแพรรี่ยังไงครับ
หึงเหรออ่ะหึงก็หึงพูดมา
หึงไหม
อ่าตอนนั้นก็แบบเขาก็มีใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
หึงไหม แล้วเรารู้สึกไงตอนเรารู้ตอนเห็นเขาเปิดตัว
เออ
ก็ยินดีด้วยครับตอนนั้น
อย่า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 
อ่า
เสียงคนยินดีไม่เสียงแบบนี้
เออ ฉันไม่ยินดีให้กับรักที่สดใสอย่างนี้เหรอ
อ่าใช่ครับตอนนี้แล้วหลังๆมาใช่ไหมครับเออผมก็แบบเขาหลังๆเขาก็เริ่มแบบเออมีปัญหากันอะไรอย่างเงี้ยครับเสร็จปุ๊บพอดีว่าผมก็ยังคิดถึงอยู่ก็เลยมีช่อง
เออ ครับผม ครับ
อืม
ทางที่
อยากรู้ที่เขามีปัญหาหรือเปล่า
ไม่ ผมไม่ได้แอบรุ้นหรอกนะพี่แต่ว่าหลังๆมาปุ๊บเออพอมีโอกาสที่จะแบบกลับมาได้ผมก็หาโอกาสนั้นครับแล้วมันมันก็ประสบความสำเร็จพอดีครับ
ครับ
เออ
เออก็เลยแบบได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็กลับ
หาโอกาสนั้นคุณจับจังหวะไหนเข้าช่องตอนไหนเพื่อหาโอกาสที่จะเข้าถึงเขายังไงบ้างเรามีกลยุทธ์ยังไง
ก็เลยก็ไม่มีนะครับตอนที่ช่วงที่เขามีปัญหาครับผมก็เข้าไปตอนที่เขามีปัญหาพอดีครับใช่ไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของเขา
ครับผม
เอ
เอ้
ได้
อ
ยอัปเดตกันหน่อยว่าอย่างแพรรี่กับความรักครั้งใหม่ในครั้งนี้
ค่ะ เออ
มันคืออะไรครับ
ความรักครั้งใหม่แต่หน้าเดิม
ใช่ใช่ความรักครั้งใหม่คนเดิมคืออะไรครับ
มันมันก็มันก็เป็นการรู้สึกเหมือนว่าเราเคยคบกันมาแล้วเนาะเราก็บางส่วนอ่ะไม่ได้บางส่วนที่หลายๆส่วนมันก็จะเป็นเรื่องที่เราอ่ะรู้กันอยู่แล้วอย่างที่หนูเคยพูดในรายการก่อนหนูบอกว่าแค่มองตาก็รู้ใจ
ครับผม อื
เพราะว่าคนมันเคยเป็นแฟนกันมันก็รู้มันก็มีแค่บางเรื่องเท่านั้น
ม
อ่าใช่ครับที่ต้องปรับนิดหน่อย
ที่เราปรับ ฉะนั้นก็ในช่วงที่เราห่างกันเหมือนว่าในช่วงที่เราห่างกันไปมันก็เป็นการที่เราทั้งคู่ก็ไปไปทบทวนอะไรบางอย่างเนาะไปทบทวนอะไรบางอย่างที่ที่ที่เรารู้สึกว่าอ่ะถ้าตอนนั้นมีเรื่องที่เราคุยกันไม่ได้เราต้องเราแยกกันก่อนแล้วเราก็ไปทบทวนแล้วกันแต่ถ้า
ครับ อืม
อ่า
วันหนึ่งเรารู้สึกว่าเรายังอยากมีกันและกันอยู่เราก็แก้ไขในส่วนนั้นแล้วกันแล้วก็ถอยคนละครึ่งทาง
แล้วก็กลับมาใหม่
ครับ
แล้วก็กลับมาเจอกันใหม่
ครับ
เออ
นั่นหมายความว่าคุณกำลังบอกผมนะครับคุณผู้ชมครับว่าการที่คุณแยกกันเนี่ยทำให้คุณได้เรียนรู้หัวใจของกันและกัน
ค่ะ ค่ะ
อ่า
และการที่วันนี้การกลับมาครั้งใหม่ก็ทำให้คุณรู้แล้วว่า
ค่ะ
ใครคือคนสำคัญใครคนที่ใช่โดยเฉพาะเราอ่ะเห็นน้องฟอร์ดเนี่ย
อืม
ช่วงห่างกันเนี่ยเหมือนพยายามง้อพยายามตามพยายามเข้ามา
อืม
ครับผม
ดูไลฟ์สดเขาพยายามมาขึ้นคู่พยายามทุกสิ่งทุกอย่าง
อ่า อ่า
พูดดีพูดดีมากค่ะพูดดีมากเออ
แล้วว่า เออเออเออพยายามแล้วเขาก็
อยากรู้ว่าทำทำไม
อ่าอ่าอ่า
เออทำทำไมเนี่ยเขาก็อยากรู้ตอนนั้นผมถามถามพิธีกรขออนุญาตเป็นคนถามว่า
ครับผมพี่ชงมาขนาดนี้แล้ว
ทำอย่างนั้นอ่ะเพราะอะไร
เออทำอะไรครับทำทำไมคะ
เอาจริงๆจริงๆตอนที่ห่างกันนะครับผมก็ยังรู้สึกว่ายังก็ยังคิดถึงอยู่นะครับทีเนี้ย
ครับผม
แค่คิดถึงเหรอ
เอาก็ยังรักนั่นแหละ
เอ
เอ้
เอ้ย
ย
อ
อย่าอย่าอย่า
นี่อะไรการอะไรวะเนี่ย
ก็ก็ช่วงที่ห่างกันใช่ไหมครับก็ยังรู้สึกเออยังคิดถึงอยู่แต่จริงๆใจผมอะมันก็ยังรู้สึก
โอเคโอเค อืมอืมอืม
ครับผม
แบบเออไม่ค่อย happy ครับคุณครูก็ทักอยู่ว่าแบบเออเหมือนแบบโทรมขึ้นอะไรเงี้ยแบบไม่ happy ก็คือแบบไม่ค่อยมีความสุขครับ
เออ อะไรไม่ happy ก็คืออ๋อ ไม่จอยไม่จอย
อ๋อมาถึงครูที่ ที่สถาบันเรา
ใช่ครับใช่ครับแล้ว
ก็บอกว่าทำไมน้องไม่มีความสุข
อ่าดูหมองด้วยอย่างเงี้ยครับ
ดูหมองเหมือนที่ตอนอยู่กับเขาตอนนั้นเรามีความสุขเราดูสดชื่น
แต่ ใช่ครับแต่ตอนนั้นผมดูแบบซึมๆจริงๆ
ค่ะ
เออจริงจริง
นะครับอ่า
เออเออเออ
ครับคือตรงนั้นก็บอกว่าในฐานะแบบว่าประชาชนคนหนึ่งที่ติดตามทั้งคู่เรารู้สึกว่าเหมือนเหมือนฟอร์ดเองไม่ได้มีความสุข
อ่าครับผม
ไม่ได้ happy เหมือนเครียดเหมือนมีอะไรในใจที่มันอึดอัดว่าที่มันจะต้องแบบเหมือนเราก็ดำเนินชีวิตแต่ชีวิตเราไม่มีความสุขตอนนั้นคือเราก็มีความสุขตอนที่เขาเดินออกจากชีวิตเรา
อ่าครับ ใช่ครับ ตอนที่เขา <laughs> ตอนที่เขามีใหม่
เฮ้ย
แรงมาก
เฮ้ยอะไรเนี่ย
จะร้องไห้หรือเปล่า
คุณดูเขาหึงคุณเนี่ยยังไงอะ
อ่ะเดี๋ยวจะร้องไห้
ยังไงเนี่ยคุณแพรรี่ยังไงครับ
หึงเหรออ่ะหึงก็หึงพูดมา
ถึงไหม
อ่าตอนนั้นก็แบบเขาก็มีใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ถึงไหม แล้วเรารู้สึกไงตอนเรารู้ตอนเห็นเขาเปิดตัว
เออ
ก็ยินดีด้วยครับตอนนั้น
อย่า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 
อ่า
เสียงคนยินดีไม่เสียงแบบนี้
เออ ฉันไม่ยินดีให้กับรักที่สดใสอย่างนี้เหรอ
อ่าใช่ครับตอนนี้แล้วหลังๆมาใช่ไหมครับเออผมก็แบบเขาหลังๆเขาก็เริ่มแบบเออมีปัญหากันอะไรอย่างเงี้ยครับเสร็จปุ๊บพอดีว่าผมก็ยังคิดถึงอยู่ก็เลยมีช่อง
เออ ครับผม ครับ
อืม
ทางที่
อยากรู้นี่เขามีปัญหาหรือเปล่า
ไม่ ครับผมไม่ได้แอบรุ้นหรอกนะพี่แต่ว่าหลังๆมาปุ๊บเออพอมีโอกาสที่จะแบบกลับมาได้ผมก็หาโอกาสนั้นครับแล้วมันมันก็ประสบความสำเร็จพอดีครับเออ
เออ
ก็เลยแบบได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็
หาโอกาสนั้นคุณจับจังหวะไหนเข้าช่องตอนไหนเพื่อหาโอกาสที่จะเข้าถึงเขายังไงบ้างเรามีกลยุทธ์ยังไง
ก็เลยก็ไม่มีนะครับตอนที่ช่วงที่เขามีปัญหาครับผมก็เข้าไปตอนที่เขามีปัญหาพอดีครับใช่ไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของเขาได้
ครับผม
เออ